ผู้ดีอังกฤษทั้งนั้นเนี่ยรอคิวกันเนี่ยผู้ดีอังกฤษสกิดมานะถ้าเป็นผู้ดีอังกฤษก็สกิดมารอกันไปแต่ละคิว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 เดี๋ยวบังจัดการให้ ทำยากแต่ก็ทำได้ มา วันนี้ได้กาเหลือ อย่างสองคู่นี้ก็ โอเค ดูพวกนี้เย็บมาแต่ไหนไม่รู้อย่างเนี้ยไม่เอารื้อใหม่หมด รื้อทำใหม่หมด อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่ง ทยอยรอกันหน่อย ตำบลบางนา นี่ก็ ส่งมา ขัดหัวทำ โอเคคู่นี้เดี๋ยวจัดให้รอๆ คู่นี้ หัว นี่ สปา โอเค ยาว ต่อแถวกันนะโอเคเดี๋ยวบังจัดให้ หัวเปิดพวกเนี้ยหัวเปิด พวกเนี้ยปัญหาของมันคือ น็อตมันไม่อยู่เราต้องไล่ยึดใหม่เราต้องยึดมันใหม่หมด เนี่ยอย่างเมื่อ นะ จุดกลางแล้วก็ไม่อยู่ปัญหาที่ไม่อยู่เราก็ต้องไล่หรือใหม่ ทำใหม่ เห็นไหมจริงๆงานด้วยกาวเนี่ย มันต้องใช้กาวพิเศษในการยึดมันนะพวกเนี้ยมันหลุดหมดอ่ะ มันหลุดหมด โอเค เดี๋ยววางจัดการให้ รอหน่อยแต่ชัวร์ทุกๆคู่ underground นะต้องมืออาชีพเท่านั้น แล้วก็ ใช้ประสบการณ์เพราะ underground มันทำยากอย่างเนี้ยไปเย็บมาอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยดูดิเขาเย็บมาอย่างเนี้ยไม่ได้ไม่ผ่านเย็บอย่างเนี้ยไม่ผ่าน underground ใครก็เย็บตรงนี้ underground จริงไม่ต้องเย็บก็ได้แต่มันต้องใช้กาวพิเศษที่นำเข้ามาจากเมืองนอก ในการยึด รู้เรื่องวัยรุ่น วันนี้เรามา underground คู่นี้สวย สุดครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้หล่อกว่านี้คู่นี้คือมาปัดตัวนี้ปัดเงาตัวนี้ให้เงาสวยเลยแล้วก็ซีลยาง AB ให้หมด แล้วมันจะหนึบสวยใช้ไปอีกนานนะ ส่วนตัวนี้ หรือติดตั้งใหม่ มันไม่อยู่ ตัวนี้ก็ทำสปาใหม่ ทำสปา ปัดลงออยหนังใหม่หนังมันน่าจะ ในส่วนของคู่นี้คือต้องแต่งรายละเอียดเก็บ เปลี่ยนพื้นไปพังหมดแล้ว โอเค รู้เรื่อง